กินไส้วัวย่างเกาหลีกัน ร้านนี้ฮะทุกคนร้านเล็กๆในฮงแดทุกคนดูไส้วัวสิ เดี๋ยวเจอของจริงด้านในแค่เครื่องเคียงก็จัดเต็มแล้วอ่ะทุกคนดูด
เฮียินะพรุ่งนี้พา
ไส้วัวย่างแล้วก็เนื้อแบบพรีเมียมฮะ
เฮีย
แล้วป้าแกก็จะมาย่างให้ฮะแล้วก็ตัดให้ด้วยนี่หูอันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้ตับปะ
อันนี้ตับวัวเหรอ
น่าจะตับหรือเนื้อวะ
น่าจะเป็นตับและอันนี้คือไส้วัวอันนี้
แต่อันเนี้ยไส้วัวเขากินกัน
ของจริงเลยเนี้ย
น่ากินมากอ่ะ
โบกี่โมงแล้ว5 ทุ่ม
4 ทุ่มค่ะ
4 ทุ่ม ดูมันไส้มันดิแล้วข้างในนี่คือมีอะไรยัดอยู่บ้างเบียวโบ
ว้า เป็นมันไม่มันคือของมันเลยมันคือ
คือไส้วัวเลย
ใช่ใช่
โอ
โหน่ากินมาก้อ่ะ
นี่กะกินเล่นๆกันนะทุกคนไม่เล่นแล้ว
นี่อันนี้คือเนื้อ
อันนี้คือเนื้อธรรมดาก่อน
กับ จิ้มกับน้ำมันงา
กับเกลือ อ้าวงงเลยดิ
เยี่ย
ตามด้วยกิมจิ ตามด้วยหอมกิมจิ ไส้ยังไม่สุกทุกคนเอาตับก่อนฮะมา นี่ใส่ไปในจิ้มซัมจังฮะ
กินได้ยังวะ
ตับวัวแม่งโคตรหอมเลยอะ
อร่อยที่ไหน
กิมจิ ไส้วัวได้ที่แล้วครับ ไปในนี้เลยเสร็จแล้วก็ซัมจังเสร็จแล้วก็ชน <laughs> เป็นไง เฮ้ย ไอโบบ้าไปแล้ว โอ้โหแม่งโคตรหอมเนื้อวัวเลยอะ
เออมัน เฮียปลาหันมาทีหมดแล้ว
ไส้หมดในวิบตาเดียวทุกคน
ป้ากลับมาตกใจ
<laughs> ขออีกขออีก นี่
บอกแล้วว่าต้องสั่งอีกแม่งกินแค่นี้ไม่ได้หรอก
มันเลยอะ เนี่ย ชน
เฮีย
<laughs> แม่งความสุขของคนกินเนื้อวัว กินในเตาเลยทุกคน มันวัวมันวัวนี่
เฮ้ยอร่อยมาก เฮียอีกปะ
โอ้ยขออีกจานนึง ไม่จบที่จานเดียวก่อน